สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทักษะที่เอ่อผมว่าถูกพูดถึงเยอะมากเลยช่วงนี้
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนจะสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย นั่นก็คือ การลงมือเชิงรุก หรือ proactivity
อือหือ proactivity
ใช่ครับ จากกรอบแนวคิด Inner Development Guide หรือ IDG ที่หลายคนอาจจะพอคุ้นๆกันมาบ้าง
ค่ะ กรอบ IDG หรือ Inner Development Guide เนี่ย ก็คือเป็นแนวทางการพัฒนาศักยภาพภายในนะคะ มี ห้า ด้านหลักๆ
ครับ ห้า ด้าน
ใช่ค่ะ ก็จะมี being การดำรงอยู่ thinking การรู้คิด relating ความสัมพันธ์ collaborating ความร่วมมือ แล้วก็ acting คือการลงมือทำ
อือหือ
ทั้งหมดนี้จริง ๆ ก็เพื่อเสริมสร้างความสามารถของเราเนี่ยแหละค่ะ ในการขับเคลื่อนเป้าหมายความยั่งยืนต่าง
พวก เอส ดี จี หรือ อี เอส จี อะไรแบบนั้น
ๆ ใช่ค่ะ ให้มันเกิดผลได้จริง วันนี้เราก็จะมาโฟกัสกันที่ตัว proactivity นี่แหละ ซึ่งอยู่ในมิติ acting การลงมือทำ
ครับ ที่น่าสนใจคือเอ่อหลายคนอาจจะเข้าใจ proactivity แค่แบบผิวเผินนิดหน่อย
ค่ะ อาจจะคิดว่าแค่ทำเร็ว
ใช่ แค่ว่าทำอะไรเร็วทำก่อนคนอื่น แต่จริง ๆ วันนี้เราอยากจะมาเจาะให้ลึกกว่านั้น
ๆ อืม
ว่าความหมายจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันไปเชื่อมโยงกับทักษะภายในอื่น ๆ ยังไงบ้าง
ค่ะสำคัญมาก
และทำไมทักษะนี้ถึงถูกมองว่า โอ้โห เป็นหัวใจสำคัญเลย โดยเฉพาะกับแนวคิดเรื่องเออภาวะผู้นำเชิงระบบ
Systems leadership
ใช่ครับ System Leadership ที่กำลังเป็นที่ต้องการมาก ๆ ในยุคนี้เลย
ค่ะ คือประเด็นสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย การลงมือเชิงรุกมันไม่ใช่แค่รีบๆทำไปเรื่อยๆ นะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่รีบ
แต่มันคือการเคลื่อนไหวอย่างมีเจตนงอะค่ะ ที่เรียกว่า intentional action
อ๋อ มีเจตนง
ใช่ คือมันเกิดจากความเข้าใจในคุณค่าข้างในตัวเรา แล้วก็ความรู้สึกรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตร่วมกันด้วย
ฟังดูเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนมุมมองเลยจากแค่เป็นคนที่แบบคอยตอบสนองต่อสถานการณ์
ใช่ครับ
react เฉย
ไปสู่การเป็นคนริเริ่ม เป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลงเองเลยนะครับเนี่ย
ๆ ถูกต้องค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแกะความหมายจริง ๆ ของ proactivity กันก่อนเลยดีกว่าครับ อะไรคือแก่นของมันจริง ๆ ครับ
ถ้าจะให้ตรงจุดที่สุดนะคะ proactivity คือความสามารถในการมองไปข้างหน้า
มองไปข้างหน้า
ค่ะ คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น หรืออาจจะแค่ตระหนักรู้ถึงพลวัตที่มันกำลังเป็นไปอยู่ตอนนี้
อือหือ
แล้วเราเลือกที่จะริเริ่มการกระทำบางอย่าง
เลือกที่จะริเริ่ม
ใช่ค่ะ ด้วยความรับผิดชอบ เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เราอยากเห็น แทนที่จะรอให้สถานการณ์ข้างนอก มันมาบังคับมาบีบให้เราต้องทำ
อ๋อ หมายความว่าจุดเน้นจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วอย่างเดียว
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่อยู่ที่การเลือกที่จะลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย
ถูกต้องค่ะ
จากความเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็คุณค่าของตัวเองด้วย
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักของมันเลยนะคะ คือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะการเป็นเจ้าของ หรือ sense of ownership
Sense of ownership.
ค่ะ มันเป็นความรู้สึกหรือความเชื่อลึกๆข้างใน ว่าเราไม่ได้เป็นแค่เบี้ยบนกระดานนะ
ครับ ไม่ใช่แค่ตัวประกอบ
ใช่ เรามีส่วนในการกำหนดทิศทางได้ เรามีอิทธิพลต่อสิ่งรอบตัว ความคิดการกระทำของเราเนี่ยมันสร้างความแตกต่างได้จริงๆ
อือหือ
ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามลมตามแล้งไปเรื่อย
การมี sense of ownership แบบนี้ ฟังดูเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
ๆ สำคัญมากค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย มันแสดงออกมาต่างกันไหมครับ ระหว่างเรื่องส่วนตัวมาก ๆ กับเรื่องในทีมหรือในองค์กร
ต่างกันในระดับค่ะ แต่ว่าแก่นมันจะคล้ายๆกัน
ครับ คล้าย ๆ ยังไงครับ
คือในระดับบุคคลนะคะ มันคือการที่เราเชื่อว่าเรากำหนดเส้นทางชีวิตตัวเองได้
อืม
เช่น แทนที่รอให้โอกาสเข้ามาหา เราก็ออกไปสร้างโอกาสเอง
ลุยเองเลย
ใช่ค่ะ เรียนรู้ทักษะใหม่ พัฒนาตัวเอง หรือเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ค่อยดี อันนี้ก็คือ proactive ในระดับบุคคล
ครับ
ส่วนในระดับทีมหรือองค์กรเนี่ย มันคือเรื่องของวัฒนธรรมแล้วค่ะ
วัฒนธรรมองค์กร
ใช่ คือวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่หรือรอคำสั่งอย่างเดียว
อ๋อ ไม่ต้องรอสั่ง
แต่กล้าที่จะเสนอความคิดริเริ่ม กล้ามองหาปัญหา มองหาโอกาส แล้วก็ลงมือทำเพื่อเป้าหมายร่วมกัน
ที่เขาเรียกว่า initiative culture หรือ collective ownership อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ คำนั้นเลย collective ownership ความเป็นเจ้าของร่วมกัน
แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกครับ ระดับสังคมเลย proactivity มันจะแสดงออกในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
ในระดับสังคมหรือระดับระบบใหญ่ ๆ นะคะ proactivity คือพลังของคนที่ไม่ยอมจำนนต่อปัญหาที่เป็นอยู่
ครับ ไม่ยอมแพ้
แต่ลุกขึ้นมาตั้งคำถาม สร้างทางเลือกใหม่ ๆ หรือขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างไปเลย
อือหือ
อาจจะเป็นพลเมืองธรรมดาธรรมดาที่รวมกลุ่มการแก้ปัญหาในชุมชนก็ได้
ครับ
หรือเป็นผู้นำที่กล้าจะออกมาท้าทายระบบเดิมๆ เพื่อสร้างความเป็นธรรมหรือความยั่งยืนให้มากขึ้น
อ๋อ มันเป็นการลงมือทำจากสำนึกที่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่า ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว
พอจะสรุปได้ไหมคะว่า Insight สำคัญของ proactivity เนี่ย คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย
ค่ะ เปลี่ยนวิธีคิดจากการเป็นแค่ผู้ถูกกระทำโดยสถานการณ์ หรือ reactive
ใช่ค่ะ
มาเป็นการเป็นผู้กำหนด หรืออย่างน้อยก็ร่วมสร้างสถานการณ์ หรือ proactive
ถูกต้องค่ะ
โดยมีเจตจำนงแล้วก็ความรับผิดชอบเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนจากแค่ตั้งรับมาเป็นการออกแบบอนาคตที่เราอยากเห็น
โห
ด้วยการลงมือทำในปัจจุบันอย่างมีสติ แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน
เข้าใจชัดเจนขึ้นมาก ๆ ครับ ทีนี้ไอ้ทักษะ proactivity เนี่ย มันคงไม่ได้ลอยๆ อยู่เดี่ยวๆ ในกรอบ IDG ใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ แน่นอนค่ะ
มันต้องอาศัยทักษะอื่นๆ มาประกอบร่างกันด้วยแน่ๆ
อืม
มันเชื่อมโยงกับมิติอื่นๆ ยังไงบ้างครับ เหมือนกับว่า proactivity เป็นผลลัพธ์ของการพัฒนาทักษะอื่นๆ ด้วยหรือเปล่าครับ
มองแบบนั้นก็ได้ค่ะ คือ proactivity เนี่ย เหมือนเป็นสะพานเชื่อมนะคะ
สะพานเชื่อม
ใช่ค่ะ เชื่อมระหว่างโลกภายในของเรา พวกเจตจำนง คุณค่า ความคิดต่างๆ
ครับ
กับโลกภายนอก คือการกระทำผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง
อือหือ
มันต้องการการบ่มเพาะจากมิติอื่น ๆ ทั้งหมดใน IDG เลยค่ะ เพื่อให้การลงมือทำนั้น มันทรงพลัง แล้วก็มีความหมายจริง
งั้นเราลองไล่ดูทีละมิติเลย เริ่มจากมิติ being หรือการดำรงอยู่ก่อนเลยครับ รากฐานภายในนี้สำคัญยังไงครับ
ๆ สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าการลงมือเชิงรุกที่แท้จริง มันต้องมาจากฐานที่มั่นคงข้างใน
ครับ ฐานต้องแน่น
ใช่ค่ะ ทักษะอย่างเข็มทิศภายใน หรือ inner compass เนี่ย
เข็มทิศภายใน
ค่ะ หรือความชัดเจนในคุณค่าและหลักการของตัวเองมาก ๆ มันทำให้เรารู้ว่าเราจะริเริ่มทำอะไร เพื่ออะไร
อ๋อ รู้ why ของตัวเอง
ใช่ ไม่ใช่ทำตามกระแสทำตามความกลัวหรือความอยากส่วนตัวอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ความซื่อสัตย์และความจริงแท้ integrity and authenticity ก็ช่วยให้การกระทำของเรา มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อจริง ๆ ข้างใน
แต่บางทีนะครับ การที่เรายึดมั่นในคุณค่าภายในมาก ๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้เราไม่กล้าลงมือทำอะไรที่ต้องประนีประนอมหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ
หรือที่มันดูเหมือนขัดกับหลักการที่เรายึดถือ มันจะกลายเป็นอุปสรรคต่อ proactivity ไปไหมครับ
ค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่ทักษะอย่างการตระหนักรู้ในตนเองหรือ self awareness
ครับ self awareness
และการอยู่กับปัจจุบันหรือ presence จะเข้ามาช่วยมากๆ
อ๋อสองตัวนี้
ใช่ค่ะ คือเราต้องรู้เท่าทันแรงจูงใจของตัวเองก่อน แล้วก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ตามความเป็นจริงด้วย
อือหือ
การมี presence เนี่ยช่วยให้เราตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำจากสภาวะที่มันสงบและชัดเจน
ครับ
ไม่ใช่อารมณ์นำ
ใช่ ไม่ใช่จากอารมณ์หรือความยึดติดเพียงอย่างเดียว มันคือการหาจุดสมดุลนะครับ
สมดุลระหว่าง
ระหว่างการยึดมั่นในแก่นของเรา กับการปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริง เพื่อให้การลงมือทำมันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็สร้างผลกระทบได้จริง
โอเคครับ ชัดเจนเลย งั้นขยับไปที่มิติ thinking หรือการรู้คิดบ้างครับ
ๆ ครับ
อันนี้เข้ามาเสริมพลังให้ proactivity ยังไงครับ
คือการลงมือเชิงรุกที่ขาดการคิดที่ดีพอเนี่ย อาจจะกลายเป็นการทำไปเรื่อยๆ โดยไม่เห็นภาพรวมได้นะครับ ครับ ทำแบบสเปะสปะ
ใช่ค่ะ ทักษะในมิติเนี้ยอย่างเช่น การคิดเชิงระบบหรือ System Thinking เนี่ยสำคัญมาก
Systems thinking
เพราะมันช่วยให้เราเห็นความเชื่อมโยง เห็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในจุดที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
อ๋อ เห็นภาพกว้างขึ้น
ใช่ ทำให้การริเริ่มของเรามันรอบด้านมากขึ้น ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาหนึ่งแต่ดันไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งโดยไม่รู้ตัว
ครับ
หรือการมองหลาย ๆ มุมมอง perspective skills ก็ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์จากมุมของคนอื่นด้วย
อืมฮึเข้าใจคนอื่น
ค่ะทำให้การออกแบบการลงมือทำของเรามันตอบโจทย์ แล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้น
แต่ว่าการคิดวิเคราะห์มาก ๆ โดยเฉพาะการคิดเชิงระบบที่มันดูซับซ้อนเนี่ย มันมีความเสี่ยงไหมครับ ที่จะทำให้เกิดเอ่อที่เขาเรียกว่า analysis paralysis
มีค่ะ มีแน่นอน
คือคิดวนไปวนมาจนไม่ได้ลงมือทำสักที จะหาจุดสมดุลยังไงครับ ระหว่างการคิดกับการลงมือ
จริงค่ะ นั่นเป็นความท้าทายเลย proactivity ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้ลงมือทำแบบไม่คิดเลยนะคะแต่มันคือการเชื่อมโยง
ครับ
การมองการไกล และการสร้างวิสัยทัศน์
Long term orientation and visioning
อืม มองยาวๆ เข้ากับการลงมือทำที่เป็นเหมือนการทดลองเล็กๆอะค่ะ
ทดลองเล็ก
ใช่ค่ะ prototyping หรือ experimenting เรียนรู้เร็วๆ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ๆ อ๋อ ไม่ต้องรอ perfect
ไม่ใช่รอให้คิดจนสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยเริ่มทำ มันคือการคิดไปทำไปเรียนรู้ไปอย่างมีทิศทางที่ชัดเจน
โห น่าสนใจมากครับวิธีคิดแบบนี้ และมิติ relating หรือความสัมพันธ์ล่ะครับ แน่นอนว่าการลงมือเชิงรุกของเรามันส่งผลต่อคนอื่นเสมอ
แน่นอนค่ะ
มันต้องอาศัยทักษะด้านความสัมพันธ์อย่างไรบ้างครับ
คือการลงมือเชิงรุกส่วนใหญ่มันกระทบคนอื่นอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราทำโดยขาดความเข้าอกเข้าใจและความเมตตาหรือ empathy and compassion
ครับ empathy
หรือขาดความรู้สึกเชื่อมโยง connectedness กับผู้คนกับสังคม
อืม
การกระทำนั้นอาจจะดีในมุมเรานะคะ แต่ไปสร้างปัญหาหรือความขัดแย้งให้คนอื่นได้ง่ายเลย
จริงครับ
ทักษะอย่างการเห็นคุณค่าหรือ appreciation ในสิ่งที่คนอื่นทำหรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่
ครับ
เห็นคุณค่า และการให้อภัยหรือ forgiveness เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้การลงมือเชิงรุกของเรา มันเป็นการสร้างสรรค์ ไม่ใช่การทำลายความสัมพันธ์
และแน่นอนว่าถ้าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่ขึ้น การลงมือทำคนเดียวคงไม่พอ
ไม่พอแน่นอนค่ะ
มิติ collaborating หรือความร่วมมือเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนครับ
ตรงนี้สำคัญมาก ๆ ในโลกยุคนี้เลยค่ะ proactivity ไม่ใช่เรื่องของฮีโร่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่ one man show
ใช่ค่ะ แต่มันคือการทำงานร่วมกับคนอื่น ทักษะการสร้างสรรค์ร่วมกันหรือ co-creation skills
co-creation
คือการชวนคนอื่นมาร่วมคิดร่วมทำด้วยกัน แล้วก็ทักษะการระดมพลังหรือ mobilization skills
ระดมพลัง
ค่ะ คือความสามารถในการจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ดึงทรัพยากรหรือผู้คนให้มาร่วมขับเคลื่อนเป้าหมายเดียวกันให้ได้
อ๋อ ดึงคนมาช่วยกัน
ใช่ค่ะ นอกจากนี้การมีชุดความคิดแบบครอบคลุม ความสามารถข้ามวัฒนธรรม หรือ inclusive mindset and intercultural competence ก็จำเป็นมาก
ครับสำคัญเลย
เพื่อให้การร่วมมือมันเคารพความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็แน่นอนว่าทักษะการสร้างความสัมพันธ์ relationship building skills เป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นเลยค่ะ
อือหือ
ที่ทำให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปได้ด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
สุดท้ายครับ ในมิติ acting เองเนี่ย นอกจาก proactivity แล้ว มีทักษะอื่นที่ทำงานร่วมกันโดยตรงอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ คือ proactivity มันต้องอาศัยความกล้าหาญหรือ courage
ความกล้า
ที่จะก้าวออกจาก comfort zone แล้วก็ริเริ่มทำในสิ่งที่ไม่แน่นอน
ครับ ต้องกล้าเสี่ยง
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ความหวังและการมองโลกในแง่ดี หรือ hope and optimism เป็นพลังใจ
ต้องมีพลังใจ
ในยามที่เจอปัญหาหรืออุปสรรค แล้วก็ต้องมีความยืดหยุ่นและการฟื้นคืน หรือ resilience
ล้มและลุกได้
อย่างมีสติ conscious use of resources
อ๋อ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า
ใช่ค่ะ เพื่อให้การลงมือของเรามันสร้างประโยชน์สูงสุด โดยไม่สิ้นเปลืองหรือไปสร้างผลกระทบเชิงลบที่ไม่จำเป็นขึ้นมา
ฟังดูแล้ว proactivity นี่ไม่ใช่แค่ทักษะโดด ๆ เลยนะครับ แต่เป็นเหมือนเอ่อความสามารถเชิงบูรณาการเลย
ใช่ค่ะ integrated capability
ที่หลอมรวมเอาศักยภาพภายในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการตระหนักรู้ในตัวเอง การคิดการเชื่อมโยงกับคนอื่น แล้วก็การลงมือทำให้มันแสดงออกมาเป็นการกระทำที่มีเป้าหมาย
อืม
แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการทำให้ศักยภาพภายในของเรา มันทำงานออกมาในโลกภายนอกได้อย่างสอดคล้องแล้วก็มีพลังจริง
ๆ ทีนี้คำถามสำคัญเลยครับทำไม proactivity ถึงถูกเน้นย้ำว่าสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยในโลกยุคปัจจุบัน
ๆ อืม
แล้วมันไปเชื่อมโยงกับภาวะผู้นำเชิงระบบ หรือ systems leadership ที่เราพูดถึงกันเยอะ ๆ ได้ยังไงครับ
เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันซับซ้อนมาก ๆ ค่ะ เปลี่ยนแปลงเร็ว ไม่แน่นอน หรือที่เขาเรียกกันว่า VUCA world
ใช่ครับ VUCA
การมีความสามารถแค่ตอบสนอง หรือ reactive ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ทันการแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้ว
แล้วก็ไม่เพียงพอด้วย สถานการณ์มันพลิกผันเร็วมาก องค์กรหรือสังคมที่จะอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้ คือที่ที่มีคนสามารถมองเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงล่วงหน้าได้
อ๋อ ต้องมองเห็นก่อน
ใช่ค่ะ แล้วกล้าที่จะริเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ ๆ ขึ้นมา
ครับ
proactivity ก็เลยไม่ใช่แค่ทักษะเสริมอีกต่อไป แต่กลายเป็นทักษะจำเป็นสำหรับการนำทางในยุคนี้ไปแล้วค่ะ
แสดงว่าภาวะผู้นำแบบเดิมๆที่แบบรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้
ใช่ค่ะ
หรือรอคำสั่งจากข้างบนเนี่ยกำลังถูกท้าทายอย่างหนักเลยอะ
มาก ๆ ค่ะ
แล้วโลกก็ต้องการผู้นำแบบใหม่ที่เรียกว่าผู้นำเชิงระบบมากขึ้น ซึ่งต้องมี proactivity เป็นพื้นฐานสำคัญ
ใช่เลยค่ะ ผู้นำเชิงระบบเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ตำแหน่งสูงสุดนะคะ
ไม่ใช่แค่ ซี อี โอ
แต่คือใครก็ตามในระบบที่สามารถมองเห็นภาพรวมได้ เห็นความเชื่อมโยงต่างๆ
อือหือ
แล้วกล้าที่จะริเริ่มการเปลี่ยนแปลงเชิงรุก ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าร่วมกันของระบบนั้นๆ
ครับ
ซึ่งการจะริเริ่มได้เนี่ยมันต้องเกิดจากภาวะการเป็นเจ้าของ หรือ sense of agency ภายในตัวบุคคลนั่นเอง
อ๋อ sense of agency
ใช่ค่ะ ไม่ใช่รอให้ใครมาสั่ง
ภาวะการเป็นเจ้าของหรือ sense of agency นี่เองที่เป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนจากข้างใน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกนะครับว่าปัญหาใหญ่ ๆ ระดับระบบ เช่น ความเหลื่อมล้ำ
อืม ปัญหาใหญ่
หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โหมันใหญ่เกินกว่าที่การลงมือเชิงรุกของคนคนเดียว จะสร้างความแตกต่างได้
ๆ ค่ะ คิดแบบนั้นได้ง่าย
จุดนี้เราจะมองเรื่องนี้ยังไงดีครับ
นั่นเป็นกับดักทางความคิดที่อันตรายเหมือนกันนะคะ เพราะมันจะนำไปสู่ความเฉื่อยชาหรือความสิ้นหวังไปเลย
ครับทำให้ไม่อยากทำอะไร
ใช่ค่ะ sense of agency เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนเดียวต้องเปลี่ยนโลกได้นะคะ
อืม ไม่จำเป็น
แต่คือความเชื่อว่าการกระทำของเรามีส่วนในการสร้างความเปลี่ยนแปลงแม้จะเล็กน้อยก็ตาม
แค่มีส่วนก็พอ
ใช่ค่ะ และเมื่อความเชื่อนี้มันแพร่กระจายออกไป มันจะนำไปสู่การลงมือทำร่วมกันหรือ collective action ที่ทรงพลังมาก
อืมหืมพลังกลุ่ม
ๆ ผู้นำเชิงระบบที่มี proactivity เนี่ยจะไม่มองปัญหาด้วยความท้อแท้ค่ะ แต่จะมองด้วยความหวัง
มองด้วยความหวัง
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเราจะเริ่มตรงไหนได้บ้าง แล้วก็ชวนคนอื่นมาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกัน
ครับ และ proactivity มันส่งเสริมการเรียนรู้แล้วก็การสร้างนวัตกรรมในองค์กรหรือสังคมได้ยังไงบ้างครับ
โดยตรงเลยค่ะ เพราะ proactivity คือการลงมือทำ ซึ่งเป็นหัวใจของการเรียนรู้เชิงรุกหรือ active learning
Active learning
การกล้าที่จะริเริ่ม มันมักจะนำไปสู่การทดลองหรือ experimentation
ครับการทดลอง
การลองผิดลองถูก ซึ่งมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยต่อการสร้างนวัตกรรม โดยเฉพาะนวัตกรรมเชิงระบบหรือ systemic innovation
อ๋อ นวัตกรรมเชิงระบบ
ที่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงสิ่งเดิมๆนะคะ แต่คือการสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนพลวัตของทั้งระบบเลย
เปลี่ยนเกมเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันต้องอาศัยการเรียนรู้จากความล้มเหลวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ฟื้นคืนด้วยแนวทางใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์กว่าเดิม หรือที่เรียกว่า adaptive renewal
ในบริบทของความยั่งยืนล่ะครับ ที่เป็นวาระเร่งด่วนของโลกเลยตอนนี้ การมี proactivity มันเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าหาปัญหาเหล่านี้ไปอย่างไรบ้างครับ
มันเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้รับมือวิกฤตหรือ crisis response
ครับ รับมืออย่างเดียว
เช่น รอให้ภัยพิบัติเกิดก่อนแล้วค่อยเข้าไปช่วยเหลือ รอให้ทรัพยากรหมดก่อนแล้วค่อยหาทางทดแทน
อืม
ไปสู่การเป็นผู้ออกแบบอนาคตหรือ Futures Design
หูออกแบบอนาคต
ค่ะ คือการมองหาสัญญาณที่มันกำลังก่อตัวหรือ emerging signals
สัญญาณเตือนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ แล้วร่วมกันออกแบบทางเลือกใหม่ๆ หรือ new possibilities ที่จะป้องกันปัญหา หรือสร้างสภาวะที่เราอยากเห็นขึ้นมาแทน ก่อนที่วิกฤตจะมาถึง
สร้างก่อนเกิดปัญหา
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มาเป็นการสร้างเหตุปัจจัยใหม่ ที่ดีกว่าเดิมตั้งแต่ต้นทางเลย
เหมือนกับว่า proactivity นี่คือองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ ที่เชื่อมโยง สาม อย่างเข้าด้วยกัน
ค่ะ อะไรบ้างคะ
การมองเห็นภาพรวมหรือ seeing the whole
อืม
การมีสติรู้ตัวภายในหรือ being conscious
ค่ะ
และการลงมือสร้างอย่างมีเจตจำนงหรือ acting with intention
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติหลักของผู้นำที่สร้างอนาคตได้จริง
ถูกต้องค่ะ อาจจะกล่าวได้เลยว่า proactivity ไม่ใช่แค่ทักษะของปัจเจกบุคคลนะคะ
ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ของคนคนเดียว
แต่เป็นสำนึกของผู้ร่วมสร้าง หรือ co-creative consciousness
สำนึกของผู้ร่วมสร้าง
ที่ปลุกให้เราตระหนักถึงบทบาทและความรับผิดชอบ ในการร่วมกันออกแบบอนาคตที่เราอยากอยู่จริง ๆ หรือ co-designers of the future
อืมหืม
มันคือกลไกสำคัญที่เชื่อมโยงความตั้งใจข้างใน กับการกระทำที่มีความหมายต่อโลกภายนอก
ครับ
และเป็นหัวใจของการเปลี่ยนผ่านจากภาวะผู้นำที่เน้นตัวบุคคลหรือ individual leadership ไปสู่ภาวะผู้นำเชิงระบบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังร่วมหรือ collective systems leadership ที่โลกกำลังต้องการอย่างยิ่งยวดเลยค่ะตอนนี้
เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็มีพลังมาก ๆ เลยครับวันนี้
ค่ะ
เราได้เจาะลึกกันไปเยอะเลยนะครับว่า proactivity เนี่ยไม่ใช่แค่การทำอะไรเร็วๆ
ไม่ใช่เลย
แต่เป็นการลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย มีเจตจำนงจากข้างในตัวเราจริงๆ
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกับการพัฒนาทักษะอื่น ๆ ใน IDG อย่างลึกซึ้งมาก
อืม เกี่ยวข้องกันหมด
ๆ และเป็นกุญแจสำคัญอย่างยิ่งเลยในการนำทางความเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนมาก ๆ ในปัจจุบันนี้ รวมถึงการสร้างภาวะผู้นำเชิงระบบที่โลกกำลังมองหาด้วย
ค่ะ ก็หวังว่ามุมมองเหล่านี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้ หรืออาจจะจุดประกายความคิดต่อยอดกันไปได้นะคะ
แน่นอนครับ ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำกลับไปใคร่ครวญกันดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คำถามก็คือ ถ้าเราเชื่อว่าการลงมือทำเชิงรุกเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันสามารถค่อยๆ บ่มเพาะภาวะการเป็นเจ้าของ หรือ sense of ownership ในใจเราได้จริง
อืม เริ่มจากเล็ก
ๆ แล้วการฝึกฝนสิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ มันจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้น ต่อศักยภาพของเราในการเผชิญหน้า และร่วมแก้ไขความท้าทายเชิงระบบที่ซับซ้อนได้อย่างไรบ้าง
ๆ โอ้โห คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ ลองนำคำถามนี้กลับไปสำรวจภายในตัวเองกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ